คู่บ่าวสาวเจ้าสาวหรือเด็กทั่วไป ก็ต้องรู้จักพินิจพิจารณาว่า โลกที่เราอยู่บ้านที่เราอยู่มันก็จะมี คนแก่คนเจ็บคนตาย และเราเองก็จะต้องไม่พ้น เมื่อเราไปเห็นคนตาย เราก็ควรที่จะคิดว่าดีโชคดีที่เขาอยู่ยันแก่ เขาก็มีบุญที่อยู่ได้ยันแก่ แต่ถ้าเราเอามาพิจารณาเนี่ยเราสามารถที่จะพ้นจากกิเลสเป็นพระอรหันต์ได้ ก็คือเมื่อสมัยพระพุทธเจ้านั้น ได้ มีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดี ตายแล้วเอาไว้ในป่าช้า คือคนสมัยก่อนเวลาตายแล้วก็จะเอา สตังค์เนี่ยเอาใส่มือให้กับคนตาย ก็เป็นหน้าที่ของสุสานโกปิกาก็คือคนที่รักษาป่าช้า เขาชื่อว่านางกาลี นางกาลีนี่ก็ อาศัยลูกหลาน พาลูกพาหลานไปแล้วก็ทำพิธีเผานะเก็บฟืนในป่าช้าก็มาเผาศพ ใครตายก็มาทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วก็เอาตังไว้ก็เป็นค่าจ้างเล็กน้อย วันหนึ่งก็เอ๊ะมีผู้หญิงตายแล้วมันมีรอยเท้า ฝนตกมีรอยเท้ามีคนมายืนแต่ไม่ทำอะไรศพมันใครแน่ก็แอบดูกับลูกหลาน แอบดูก็ปรากฏว่ามี พระ ไปยืนดูอยู่ ไปยืนดูเสร็จแล้ว ก็เดินออกท่านไปพิจารณาตั้งแต่ ปลายผมถึงปลายเท้าว่าโอ้หน้าตายังดีอยู่เลยแต่ก็มาตายด้วยอำนาจบุญกรรมดูสิ มีน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลออก นางกาลีก็รีบแสดงตัวออกมาว่าหลวงพี่ ในนี้เป็นเขตที่ฉันดูแลอยู่หลวงพี่มาก็ควรที่จะบอกฉันก่อน บอกว่าได้โยมและหลวงพี่มาทำไม ก็บอกว่ามาพิจารณาซากศพ ความเป็นของไม่เที่ยงความเป็นอนิจจัง โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ ฉันก็จะได้เอาศพไปให้หลวงพี่พิจารณา ท่านก็มาพิจารณาครั้งที่สองที่สาม ที่แรกเป็นโสดาบันนะเขาเป็นสกทาคามีเป็นอนาคามีแล้วก็เป็นพระอรหันต์ เมื่อเป็นพระอรหันต์ท่านก็ไปเห็นพิจารณาซากศพวันก่อนนี้เป็นเพียงแค่ ช้ำเลือดช้ำหนองตอนนี้เลือดหนองไหลเริ่มมีกลิ่นเหม็น ก็รู้ความไม่เที่ยงของสังขารแม้แต่สัตว์ที่ตายแล้ว ก็บอกว่าโยมเผาได้แล้ว อาตมาไม่มีกิจที่จะต้องทำต่อ ฉะนั้นการพิจารณาซากศพ ตามความเป็นจริงเนี่ยมันได้บุญได้กุศล ทำให้ใจเราไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับสังขารร่างกายของเรา แล้วก็ภรรยาซึ่งเหมือนเหมือนกัน ก็มีสิ่งของที่ไหลเข้าไหลออกอยู่ประจำมีปัสสาวะอุจจาระเป็นต้นเจริญพร